ครับ มื้อนี้เดี๋ยวพามาเอาบักยาง แต่ว่าต้นนี้มันสูงแฮงเบิ่งติล่ะ สูง สูงโพดน้อยๆ แต่สิไปเอาทางใน ทางในป่าบ่ไหว <laughs> ใกล้ๆ กับศาลานี่เลย บอกได้เลยว่าจัง เดี๋ยวไปสั่น สั่นได้บ่ โอ้ บ่สั่นดอก เสียเวลา ไปเอาทางในเลยดีกว่า ไป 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 กินกินกิน
เก็บบักยางอีหลี
เขาคือบ่แนะนำตัวเลยวะ
เออ
รัชภูมิ คนศรีเมือง แต่งตัวสุดยังนี่ สุดยังนี่
สุดเรท
สุดเรทมาเอาบักยาง โอเค ไป ไป ไปต้นทางในมันจังหลาย รับรองว่าหลายแน่นอน เข้าไปนี่ป่าช้า ระวังคำพูด
ไป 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 กลับไป
มันบ่เป็นดิ คือหน้ากูอะ
มันบ่มีหยังเป็นตัวอย่างพร้อมเลยเหรอ
เอาหมอๆ ไม่ได้เหรอ
เออ ค่ะ คือนี่เดี๋ยว นี่เดี๋ยว เจ๊ เจ๊
มันเหี่ยว
ว้าย เหี่ยวคือผู้ใด
เหี่ยวคือไอ้ทูน
เหี่ยวคือไอ้ทูนเด้อทุกคน
มีโคนแล้ววะ
ฮะ นี่ น่ากลัว
เขายังเหี้ย ไอ้ทูนกระถาได้เปียง กูดิย่านนี่มันไม่มี
เชี่ย คือจะย่าน อุ้ย เจ๊ยา
โอ้ มันมาก่อข่อยอยู่เนี่ย
ตัวนี้รับประกันความหวาน
หวานยัง เอา เอา
ตกเด้อค่ะ อุ้ย มันเหี่ยแล้ว
โอ้ย เบิ่งเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย เจ๊ มันเป็นยังเนี่ย
มันเน่า
เอาไปกิน
นี่
โอ้
มันจะไม่เบมเหรอ
มือกล้องรถกู
เก็บมา
นี่นะ อันนี้คือเราต่อยลงมาเมื่อกี้นะ
มา นี่ คือ
นี่เด้อที่เฮาได้มา สูงโพด
แต่ยางที่ต้นที่หวานนี่ไง
เออ
โอ้โห สูง
บู๊บักสูงหนึ่ง
เออ แต่ว่าหวาน บอกเลยว่าหวาน ตรงเนี้ย
ยังนี่ หนังสติ๊กตัวนี้
เฮ้ย
นี่ดิ
โอ้
หนังสติ๊ก
เออนะ
เฮาเอายางใหญ่มาใส่นี่
เดี๋ยวจะขึ้นไปต้นนี้
ว้าย ยิงไททันแล้ว
สัน
เก่งเกิน
เอา เอาครับ ครับผมวันนี้ ถึงยางจะเป็นหน่วย แต่ไม่ใช่ยางรัดผมนะครับ <laughs> โอ้ ขึ้นไปแล้ว คือเก่งเถอะวะ เฮ้ย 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 บ่ดีเลย บ่ดีเลยแบบนี้ ว้า โอ้ กล้องมันซูมได้บ่
บ่ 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 มันได้อยู่
อ๋อ บ่ได้ อ๋อ นี่เดี๋ยวมันซูมได้อยู่เด้ อ้าว
มันเละบ่ได้อะ
นี่มันเหี่ยลง ทุ่งใส่เอาเถอะ
มันเละ มันตกพื้นมันเละ
เห็นบ่
อุ๊ย มันมีไม้ต่อยวะ
ไม้ต่อยตกลงมาก็เละคือเก่า เห็นเด้อครับ โอ้ย เละ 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 เออ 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 มาสิหัว
ยางแบบไหล
มันไหลแต่มันเละ
โอ้ย ส้มผุน อย่านะครับ อย่า อย่า
<laughs>
<laughs> เบิดไป
มันเหี่ยบักหลาย แต่มันเหี่ยแตก
มันหน่วยน้อย ตอนนี้เฮาก็ได้สัก แสดงกายกรรม โอ้ย เดี๋ยวพูดดิ พูดดิ พูดดิ
เดี๋ยวพูด
โอเค โอเค ป้องเหรอ หนึ่ง สอง
เอ้ย ลงนะครับ ลง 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 อ๋อ
ข้อยขับรถใหญ่บ่เป็นได้เถอะ
เออ อย่าเด้อ ขับรถใหญ่บ่เป็นเด้อ ลงมา ลงมา อย่าขึ้นไปสูงปานนั้น มาแล้ว ลงมาแล้ว โอ้ย แตกเบิดเลย ตอนนี้เฮาได้ปริมาณที่พอดีแล้วบ่
จะแล้วแต่ผู้ถึง
เฮ้ย
ไอ้ตัวมันเนี่ย
โอ้ย หนัว มันเหี่ยมากก็ได้ส่ำนี่แหละ
ไม่ชอบอ่ะ
ไม่ชอบออกมา เธอเอามันลงมาให้มันมีแต่หน่วยกินบ่ได้ดิ ใส่ได้หลายบ่ มันผลผลิตกันนะ โอ้ย
กูงง กูเอามาใส่บักยาง
<laughs> ถุงเอามาใส่บักยาง
กับจำนวนบักยางที่ได้
ใส่ถุงกะหรี่นี่พอดีได้เลย ลงบ่ได้
หูซาตานวิว
เออ หลุดลงโลด โอ้ อีหอ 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 เป็นหยังน้อ ลงได้บ่น้อบาดนี้ ดูโชว์กายกรรมกันนะครับ
แม่น นกกระทือกะตีนี่ได้ขึ้นแบบว่าขึ้นที่สูง เฮ็ดหยังได้ก็ต้องลงได้
ขึ้นได้ ต้องลงได้
ก็เหมือน
เอา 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 เย็ด
อย่าทำเด้อ ร้านมาเอาให้ใจ
เอา อิหยังล่ะนี่
เอามาเสียงดังไง เออ เออ
คุณผู้ชม
เนี่ยเปีย มาปองเลยนี่
ปองนี่บ่
บ่ละ
แม่นบ่ ฮะ ปองนี่บ่
เออ หลงชม
หลงเลย
นี่เด้ นี่ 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 หัวนี่
เออ ต่ำๆ แล้วก็มีเนาะ
ซุ่มบักใหญ่หนึ่งได้เอาอย่างเอาเหยาะ เฮ้ยรีวิวการขึ้นเนี่ย
ฮะ
รีวิวการขึ้น
ม่วนดีแต่อย่าให้ยางมันถืกหัว
เป็นยังวะ
เอ้ามันจะติดผมเลยตัดผมออกบ่ เหนียว
ดี ขอคำคมนะ
ฮะ
ขอคำคมนะ
มีกล คมบ่ สุดยอดบ่
เออ ไอ้ซ้ำนี่บ่ เรากำลังเดินทางกลับเด้อนี่
มองหันแล้วมันบักหลายหนึ่งเบิ่งแนมไปก็ยังเห็นเลยน่ะหน่วยหนึ่ง ส้มๆ น่ะ เอา บ่สูงซ้ำไปพูน
มาเด้อพี่น้องเด้อ อะโซดอะ อะเสียบอะเนี่ย อะโซดอะ อะเสียบอะ
ไป ไป ไป
ไป ไป ไป อะโซดอะ อะเสียบอะ โทรศัพท์หนูอะ เบิ่ง เดี๋ยวหนูจกเอาก็ได้ มีคนโทรมา ถ้าเธอรักเราเธอก็โทรมาสิ เหรอ ยังก่อ ฮะ ว้าย ผมพ่อจะมาเอาบักยาง
กูไม่ได้ตื่นเลย กูตื่นแล้วเหรอ
บ้าบอลวาง
กูเสือว่ากูตื่นแล้วเนี่ย กูไม่ได้ตื่นโหลดเด้
กูจะห่วงเอาว่านี่
เป็นผู้ใดวะ
โอ้โห ขี่กลับไปถามเรากันอยู่เลย
ขอโทษนะเพื่อน
เอาใช่ เอาใช่มา ไป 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 มื้อนี้เด้อ เฮามาเก็บบักยางเด้อ เฮามาเก็บบักยางเด้อ เฮาได้จักหน่อยเด้อ เฮาทักดำเลยเด้อ นี่เด้อ นี่เด้อ พูดเด้อ เอาโต๊ะเลย นี่เด้อ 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 โดดแรงเด้อ โดดแรงเด้อ
ขายจ้า
โดดแรงเด้อ โดดแรงเด้อ
รถแรงขายแล้วจ้า
สะพอนเนี่ย โอ้ย ดีคักเว้ย เหมือนเฮาร้อนอะ เหมือนเฮาจิตหลุดแล้วอะ เอาใช่มา เอาใช่มาเด้อ
จ้างกูล้านหนึ่ง กูไปยังก็คือกูก็บ่ไป
แม่นบ่
เออ จ้างกูแล้วฉันไม่กูก็บ่ไป
นาทีบอกนาที ว้า
และไม่รู้ด้วยว่าเขาจับเพิ่นเอาอัน
เออ
มาปอบเขา
ฮะ นี่ดิ เอาเพิ่นเอาปอบไปหั่นซะบ่
เอาไม่รู้ก็
เด้อ เฮาก็ฮอดเฮือนลาวแล้ว ทอง เอาบ่ เอาใช่มา เอาใช่มา
นี่ผลงานครับ บักยาง บักยาง หน่วยน้อยแต่ว่าหวานนี่ เบิ่งสิซิมให้เบิ่งเด้อ ผลบักยางครับ มันสิมียาง ก็เลยเอิ้นบักยางเนาะ
ยางมัดผมบ่
บ่
ยางพารา
ยาง ไม่ขีดบ่ บ่แม่นยา <laughs> ยาง เบิ่งนี่ นี่ หน่วยมันเป็นจังซี่
โอ้
เดี๋ยวจะกินให้เบิ่ง
เออ ใส่ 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 กิน กินบ่กินบ่
กินบ่ต้องคายในมัน
เออ
ก็คือกวาง
ลื่นในบับๆ อยู่ ก็แซ่บตลอดเนาะ ลื่นในไหม
แม่น ลื่นในจะแซ่บ
ดี
แต่อย่ากินหลาย มันจะขี้คาดาก
นี่ มา กินไปแล้วเนาะ โอ้ย มีแต่หน่วยเหี่ยวๆ คือคน
เฮ้ย นี่มัน
อะไรคือลื่นใน
อันนี้มันหวาน
ฮะ
อะไรคือลื่นใน
เอาแม่ ซิมบ่
เอา
เคยกินจนปวดสุปวดขี้แล้ว
นี่เอาไว้อีพ่ออีแม่กิน
หาหน่วยหน่อยๆ แซ่บๆ กินคือว่าหั่นนี่นะ
นี่บ่ เอานี่ นี่แซ่บ มันมาจากพวงเดียวกัน เอ้า ซิม
คือเป็นตาเน่าแท้
บ่เน่า
อุ้ย เอาไปเฮ็ดแจ่วกินนะ
เด้ เด้ รสชาติเป็นไง
เพลงไปทะทงไปหน้าซื้อเพลง
ก็บักยางบ้านเฮาอะ
หวานบ่ บ่มันไข่เนี่ยอยู่เด้
ก็บ่หวานคือน้ำตาลแล้ว
เดี๋ยว <laughs> ชาแนล โอเคครับ
มา มา
ขอบคุณพี่น้องเด้อครับเด้อ ที่เบิ่งกันจนจบคลิปนะครับ บักยางบ้านเฮานะครับ กินตามภาษาบ้านเฮาเนาะนะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งคลิปหน้าครับ สิพาไปหาหยัง หาอยู่หากินหยังก็จั่งติดตามฝากด้วยนะครับเด้อ ช่องน้อยๆ ช่องใหม่ครับ ส่างคันโส่ เดอะซีรี่ส์ครับผม บ๊ายบาย
แจ๊ะ เจ๊
บาย